ครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับ สำหรับคนที่เริ่มมีความชำนาญนะครับในการผูกเงื่อนนะครับ หลายๆแบบแล้วเนี่ยก็จะมี การทำให้มันรวดเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าการรวดเร็วเนี่ยมันต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะเงื่อนเชือกแต่ละเงื่อนนั้นเนี่ย ใช้ เพื่อช่วยชีวิตนะครับใช้เพื่อผูกแน่นนะครับถ้าเราเกิดผูกไม่แน่นเนี่ย คนที่ใช้งานเงื่อนเหล่านั้นน่ะ อาจจะได้รับบาดเจ็บอันตรายบางคนอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตกันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะโชว์การผูกเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับด้วยมือเดียว นะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะทำได้นะครับหรือหลายๆคนอาจจะเห็นเป็นครั้งแรกนะครับ เงื่อนตะกรุดเบ็ดด้วยมือเดียวครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มกัน นะครับ อีกทีครับอีกทีเอามาให้ดูอีกที นะครับมือหนึ่งผมอยู่นี่นะครับไม่มีมือคนอื่นช่วยนะครับ นะฮะ 1 2ครับผูกเงื่อนตะกรุดเบ็ดด้วยมือเดียว นะครับข้อดีของการผูกมือเดียวคืออะไร นะครับ ง่ายสมมุติเราทำฐานเสี่ยงภัยสูงๆเนี่ยต้องใช้ มือ นะครับอีกข้างหนึ่งเพื่อยึดเหนี่ยว สิ่งอื่นไว้นะครับ แล้วอีกมือหนึ่งที่เหลือเนี่ยเราก็ถือเชือกอยู่ไม่มีเวลาว่างเราจะมาใช้สองมือนะครับซึ่งปล่อยแล้วอาจจะเป็นอันตรายก็ได้นะครับ บางคนก็บอกเฮ้ยเอ็งเอาลงมาทำข้างล่างสิเอ็งจะปีนขึ้นไปทำข้างบนทำไมนั่นก็ถูกครับแต่อันนี้อาจจะใช้ความชำนาญนะครับเพื่อ ในการเป็นการโชว์แล้วกันนะครับเป็นการโชว์ให้เพื่อนๆเฮ้ยเงื่อนเนี้ยมันสนุกนะลองดูกันอีกที นะครับ ไม่มีเงื่อนครับไม่มีใครมาช่วยครับ1 2 3ครับ เรียบร้อยฮะ เป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะ โอเคนะครับเอาไว้เล่นกันครับเอาคุณครูก็เอาไว้โชว์เด็กๆกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะมาสอนทริค อย่างอื่นนะครับ1 2 3เรียบร้อยฮะตะกรุดเบ็ดมือเดียวครับ